เรื่องจริงผ่านจอ
เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นบนถนนเพชรเกษมนะครับเมื่อชายคนหนึ่งพยายามที่จะขับรถพุ่งชนกรวยที่กั้นของเจ้าหน้าที่และพยายามที่จะขับรถหลบหนีในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าควบคุมสถานการณ์อย่างเร่งด่วนนะครับเนื่องจากในขณะนั้นเป็นช่วงเวลาที่การจราจรพลุกพล่าน และเมื่อการตามล่าจบสิ้นลงนะครับทั้งสองได้เผชิญหน้ากันเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถึงกับปวดหัวกับพฤติกรรมของชายคนที่ก่อเหตุได้แสดงออกมานะครับและดูเหมือนว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะไม่จบลงง่ายๆเราไปติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับกับช่วงภาพจริงของคุณเรื่องจริงของเราครับ
เรื่องราวและภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้ทางรายการต้องการสะท้อนปัญหาเพื่อนำไปสู่ทางออกที่ปลอดภัยไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ผู้ใดเสื่อมเสียและเกิดความอับอาย
พี่ดึงกุญแจมาก่อนดิ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปคุณดิถีวงสุวรรณที่พยายามบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้ามาสะท้อนผ่านรายการของเรา
นี่ก็คือตอนเขาชนเลยครับผมก็ถ่ายไว้แล้ว
เงินจำนวน 5,000 บาทจึงเหมาะสมที่ทางรายการจะมอบให้กับคุณนะครับ
ผมก็วิ่งตามไป นี่ผมกำลังจอดรถเข้าข้างทางอยู่ตอนนี้
ในช่วงบ่าย 3 โมงเย็นของวันปกติ หลายพื้นที่บนท้องถนนมักจะพบกับการจราจรที่หนาแน่นและก็ติดขัด สี่แยกคลองสานถนนเพชรเกษม 69 ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องระบายรถบางเส้นทางให้วิ่งเลนเดียวด้วยการนำกรวยมาวางกั้น โดยที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาแต่อย่างใด แต่เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมามีรถยนต์คันหนึ่งสร้างความแปลกใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในวันนั้นครับ
เผอิญรถคันนี้นะครับ ขับรถมาก็มาเหยียบกรวยเลย หักพวงมาลัยเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บสามอันเลยตั้งเจตนาที่จะให้กรวยมันล้มอ่ะแล้วมันก็ไปขวางอีกเลนคนอื่นที่เขารถวิ่งสวน
การขี่รถจักรยานยนต์ตามไปเพื่อกล่าวคำตักเตือนเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็คิดไว้เพียงเท่านั้นเพราะความผิดที่เกิดขึ้นถือว่าเบามากแต่ปรากฏว่าเมื่อทั้งสองได้เจอหน้ากันชายเจ้าของรถดังกล่าวกลับแสดงอาการอย่างที่เห็นอยู่นี้
ครับวันนั้นก็พอดีกลับจากที่ทำงานมานะครับ ก็ขับมาถนนเส้นนี้นะครับพอดีเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับ ก็กำลังคุยกับ รถเก๋งคันหนึ่งนะครับ ก็ ผมก็เลยได้ยินเสียงว่าเสียงมันดังมากดังจนถึงนี้เราขับรถอยู่ก็ได้ยินเลย ผมก็เลยควักโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเก็บไว้ แล้วทีนี้รถมันก็ติดมากเลย ผมก็ถ่ายได้อยู่ประมาณช่วงหนึ่งครับ แล้วก็ เขาก็ โวยวายโวยวายเหมือนกับว่า เหมือนกับแบบ ทำตัวเป็นเด็กๆครับวิ่งไปหลังรถแล้วก็ลงไปนอนกลิ้งกับพื้นใช่ไหมครับแล้วก็ ทำเหมือนกับว่าตำรวจทำร้ายตำรวจทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าทำไมคุณต้องขับรถคุณเหยียบกรวยด้วยล่ะ อะไรเนี้ยเจตนาของคุณคืออะไรอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเอ๊ะ แล้วคุณจะเอาไงกับฉันอะไรเงี้ยเขาเป็นผู้ชายนะฮะแต่ออกลูกตรงติงนิดนึงนะครับ แล้วคุณจะเอาไงกับฉันเราก็ไม่ได้พูดอะไร บอกว่า เขาก็เลยบอกเขาป่วย เป็นโรคอะไรเขาไม่รู้นะฮะผมก็ฟังไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษนะว่ายังไง
เจ้าหน้าที่ตำรวจประเมินดูแล้วว่าน่าจะพูดคุยกับชายคนนี้ไม่รู้เรื่อง ก็คงจะต้องแยกตัวออกไปเพื่อให้เขาสงบสติอารมณ์ แต่แล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่ตำรวจคิดเอาไว้ครับ
พอเขาขึ้นรถ ผมก็จะเดินมาขึ้นรถผม เขาก็ผมก็เห็นมองแล้วล่ะเห็นเขา โมโหอ่ะโมโหมากแล้วก็เหยียบคันเร่งอย่างแรงผมก็เลยหยุดนิดหนึ่งแล้วก็เลยขับรถชนปั้งเลย แล้วก็ล้มรถก็ล้มไป ไอ้ขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์มันก็จะไปทิ่มตรง คอนโซลหน้าอะไรเนี่ยมันก็ลากไปเลย30 เมตรอะ
ก็เห็นเขาชนรถตำรวจลากมาเนี่ย แล้วก็โวยวายห้ามให้คนถ่ายรูปก็มาทำท่า ชัก <laughs> แล้วก็วิ่งให้รถชน
ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร แล้วเขาทำไมถึงแสดงอาการรุนแรงถึงขนาดนี้ หากคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณคิดว่าจะหาวิธีอย่างไรในการแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้สงบลงโดยเร็ว การพาตัวผู้ชายผู้ก่อเหตุไปสถานีตำรวจคือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องรีบทำอย่างเร่งด่วนครับ
ทำไป
มีรถพี่ไหมรถตำรวจป่ะ
รถผมเองอ่ะ แค่เหยียบเลยล้มตั้งแต่นู่นนะที่ยาก ในใจโมโห เป็นมันก็เหมือนคนปกตินะใครมาทำให้เราของเราอะนะก็โมโหแต่ เราก็ต้องอดทนอะไรเนี่ยตำรวจก็ฝึกมาบอกว่าให้อดทนต่อความเจ็บใจก็ต้องอดทนนะ
ที่ดึงกุญแจมาก่อนดิ
อาการที่เขาแสดงออกมาหลายคนคิดไว้สองทางครับ คือเขาอาจจะแกล้งทำเพื่อกลบเกลื่อนความผิด หรืออาจจะเกิดจากภาวะทางอารมณ์ของโรคบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ แต่หากเป็นอย่างหลังก็น่าจะเห็นใจเขานะครับ
เครียดอะไรล่ะ ไม่เกี่ยวคุณแกล้งดิ้นอะไรนะเขาเห็นกันหมด เขาเห็นกันหมดที่อยู่หน้าร้านนะคุณแกล้งดิ้นอะไรนะคุณทำอะไรนะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายกำลังช่วยกันพูดคุยเพื่อให้เขายอมไปสถานีตำรวจ เขากลับทำบางสิ่งจนทุกคนถึงกับตะลึง
ดูลักษณะเหมือนเขาคุยรู้เรื่องไหม คุยรู้เรื่อง
ก็คือถ้าเจ้าหน้าที่คนที่ เป็นคู่กรณีกันเนี่ยคุยกับเขาเนี่ยเขาจะสติคุมไม่อยู่เลยแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ที่ข้ามเขตไปแล้วผมไม่ทราบว่าเป็นเขตของอะไรอ่ะคนนั้นคุยเขาจะยอมเขาจะลงมาหน่อยนึงแต่นี้พอเขาเห็นว่าคนมุงเยอะๆเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาอีก สติก็คุมไม่ได้อีกก็วิ่งเข้าไปด่าคนด่าอะไรอย่างนี้อีก ใช่แล้วก็วิ่งให้รถชนตามคลิปที่ถ่ายไว้ครับ
ก็ผมพูดว่าไม่มีอะไรหรอกครับว่าเรื่องมันเรื่องเล็กๆน้อยๆเองก็ ใจเย็นครับแล้วก็ไปหาแล้วก็เปิดก็คือให้เขาสตาร์ทรถเขาเองอ่ะเพื่อจะให้เขาเปิดแอร์เขาเย็นครับแต่ตอนนี้รถเขามันไม่เย็นผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวไปรถผมดีกว่าก็คือรถตำรวจนี่ครับแล้วก็พาเขาบอกว่าไปเดี๋ยวไปนั่งที่สน.ดีกว่าสน.แอร์เย็นอย่างเงี้ยเขาจะได้ รู้สึกผ่อนคลายเขาก็มาครับ
ยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดว่าเขาป่วยเป็นอะไรหรือเปล่า สุดท้ายตำรวจก็ไม่ได้ดำเนินข้อหาอะไรกับเขา เพราะยังไม่มีผู้ปกครองมารับเขาไป นอกจากกลุ่มเพื่อนของเขาเท่านั้น เรื่องราวและเหตุการณ์นี้ คงไม่มีใครอยากปล่อยให้มันจบลงแบบนี้สักเท่าไหร่นัก เพราะหากเขาป่วยเป็นโรคภาวะทางอารมณ์จริง ๆ ก็ไม่ควรจะปล่อยให้เขาต้องมาขับขี่รถยนต์อีกต่อไปนะครับ เพราะเราคงจะนึกกันออกนะครับว่า หากปล่อยไว้เหตุการณ์ในวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนร่วมสังคม
เขาบอกเขามีเอกสารเกี่ยวกับการรักษาครับแล้วเขาก็ตอนนั้นขอโทรศัพท์แจ้งทางโรงพยาบาลที่เขารักษาประจำอยู่ครับให้มารับตัวเขาครับ
ฝากไปถึงผู้ปกครองหรือว่าใครก็ตามที่มีรู้ว่าบุตรหลานตัวเองเนี่ยมีอาการที่แบบ ทางด้านจิตใจที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเพราะว่าไม่อยากให้มาขับรถจะดีกว่าเพราะว่า ถ้าเจ้าหน้าที่คนนั้นน่ะอยู่หน้ารถผมว่าตายนะ
ต้องขอขอบคุณเจ้าของภาพชุดนี้นะครับที่นำเรื่องราวมาสะท้อนผ่านรายการเรื่องจริงผ่านจอในช่วงภาพจริงของคุณเรื่องจริงของเราและนอกจากเงิน 5,000 บาทจะเป็นของคุณแล้วนะครับภาพข่าวชุดนี้จะถูกบันทึกเอาไว้เพื่อไปคัดเลือกในการประกวดภาพข่าวยอดเยี่ยมประจำปีประเภทผู้ชมทางบ้านอีกด้วยนะครับเนื่องจากรายการเรื่องจริงผ่านจอของเราจะมีประกวดภาพข่าวยอดเยี่ยมในทุกๆปีและหลากหลายประเภทครับ